กลับมาพบกันในช่วงที่สามของคุณผู้ชมกับช่วง V Victory ชัยชนะเป็นของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพบกับสพล on TV ค่ะ สนับสนุนโดยสถาบันการพละศึกษาค่ะ คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะโอสถพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักนะคะกับสถาบันการพละศึกษาสมุทรสาครค่ะ ที่นี่ผลิตนักกีฬาอะไรบ้าง มีกีฬาอะไรให้เรียนบ้างนะคะ เราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ ไปค่ะ
V Victory ช่วงสพล on TV สนับสนุนโดยสถาบันการพละศึกษา
ครับท่านผู้ชมครับสพล on TV สัปดาห์นี้ครับพาท่านผู้ชมมายังเมืองสมุทรสาครครับจังหวัดที่ถือว่าอยู่ใกล้กรุงเทพและเดินทางสะดวกสบายครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครครับสถาบันที่สร้างชื่อเสียงทางด้านบุคลากรทางการกีฬามากมายเลยทีเดียวครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครครับท่านรองกิติทองทาบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กราบขอบคุณท่านรองกิติครับท่านรองกิติครับ
ครับ
ผมบอกว่าสพลสมุทรสาครเราสร้างชื่อเสียงสร้างบุคลากรทางการกีฬามามากมายเลย ตรงนี้เรา มีวิสัยทัศน์หรือมี vision ยังไงถึงได้สร้าง นักกีฬาเยอะขนาดนี้
คือในส่วนของสถาบันการศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครเนี่ยเรา
ครับ
มุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสู่สังคมนะครับรวมถึงบุคลากรทางด้านกีฬานะครับที่จะรับใช้สังคม
อื ม ครับ ครับ
นะแล้วส่วนหนึ่งก็คือ อาจารย์ของเราหรือผู้บริหารของเรา มีความรับผิดชอบต่องานของตัวเองเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มุ่งเน้นที่จะสร้างนักศึกษาหรือบัณฑิตที่มีคุณภาพ
อืม ครับ ครับครับท่านกิติครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นบุคลากรโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับอาจารย์มีบุคลากรที่สำคัญสำคัญทางด้านวงการฟุตบอลเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าเยอะมากมีใครบ้างครับอาจารย์
ครับ ก็เป็นโชคดีของวิทยาเขตสมุทรสาครครับที่มีบุคลากรทางด้านฟุตบอลนะที่
ครับ
มีคุณภาพอย่างเช่นท่าน อาจารย์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิรมอันประเสริฐนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชลัดพิรม
อื ม อือฮึ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกชัยธนาเดินข่าว และอาจารย์พีรพลภูรม
โอ้โหพี่อีท
ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยเป็นเป็นฟีฟ่าทั้งสี่คน
ครับ
แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากสถาบันการศึกษาเนี่ยให้จัดการแข่งขัน กีฬา ฟุตบอลและฟุตซอลในกีฬาสถาบัน
มาอย่างยาวนาน
มาอย่างยาวนานแต่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม อือฮึ
เราจะจัดเฉพาะฟุตซอลอย่างเดียวนะครับแล้วกีฬาฟุตซอลเราเนี่ยก็ก็เป็นแชมป์กีฬาสถาบันมาสองสมัยติดต่อแล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับ
และสิ่งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ในการรักฟุตบอลแล้วก็ทำฟุตบอลมีบุคลากรฟุตบอลเยอะขนาดนี้จึงทำให้เกิดสพลสมุทรสาครยูไนเต็ดขึ้นมาตรงนี้อยากถามท่านประธานสโมสรคือท่านรองกิติทองทาบครับว่ามีความเป็นมายังไงถึงได้เกิดสโมสรสพลสมุทรสาครยูไนเต็ด
ครับจากการที่เราจัดกีฬาฟุตบอล
อือฮึ
บ่อยๆเข้าแล้วก็มีบุคลากรทั้งสี่ท่านที่กล่าวถึงนะฮะ
ครับ
ทำให้ผมเนี่ยมีการซึมซับเรื่องฟุตบอลเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีการส่งเสริม
อื มครับ
ทีมฟุตบอลของเราเราก็ส่งมาตั้งแต่
อือฮึ
ถ้วยงอ
อืม
ถ้วยคอ
ครับ
แล้วก็ถ้วยขอ
ครับ
ปีแล้วเราขึ้นถ้วยขอปีเดียวฮะ
อือฮึ
ขึ้นมาปีเดียวแล้วก็เราก็ได้แชมป์ถ้วยขอนะเป็นถ้วยพระราชทานถ้วยขอ
โอ้โหสุดยอดจริง
แล้วก็ทำให้เราได้สิทธิ์ในการที่จะลงแข่งในฟุตบอลอาชีพก็คือขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นสองในฤดูกาลนี้
ๆครับ ครับท่านกิติเป็นรองอธิการที่อยู่กับสมุทรสาครมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีสองสี่จนถึงปัจจุบันเนี่ยอยากให้ท่านฝากถึงท่านผู้ชมหรือผู้ปกครองหรือน้องๆที่อยากจะมาเรียนต่อที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครเราหน่อยครับ
ครับก็เชิญชวน น้องที่จบม หก นะครับ คือ สถาบันเราเนี่ยเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ค่าเล่าเรียนถูกที่สุดแล้วครับนะฮะ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยผมว่าไม่ต้องส่งลูกหลานไปเรียนไกลเลยครับ
อือฮึ
ที่นี่เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ ที่เป็น สถาบันอุดมศึกษาของชุมชนนะครับ
อืม
ค่าเล่าเรียนถูก ลูกหลานของท่านไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพนะไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเป็นห่วงครับถึงเวลาเย็นก็กลับบ้าน
ใช่ อืม
นะครับท่านก็จะสามารถที่จะใกล้ชิดกับเขาแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับลูกของท่านนะครับ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศแล้วก็วิสัยทัศน์ vision ของทางผู้บริหารท่านกิติทองทาบที่อยู่กับสมุทรสาครมาตั้งแต่แรกสร้างจนมีบุคลากรทางการกีฬาอย่างที่บอกครับชื่อเสียงนั้นมากมายเลยทีเดียวเพราะนั้นสมุทรสาครเราพร้อมแล้วครับที่จะเปิดรับแล้วก็อบรมให้น้องๆจากนักเรียนนักศึกษาธรรมดาเป็นนักกีฬาระดับมืออาชีพหรือเป็น บุคลากรทางการกีฬาอย่างมืออาชีพได้วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านกิติทองทาบท่านรองอธิการเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับสุดท้ายครับขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมเชียร์ทีมสพลสมุทรสาครยูไนเต็ดนะครับซึ่งในขณะนี้ความพร้อมทั้งทีมของเราแล้วก็สนามแข่งขันพร้อมแล้วครับ
ครับมาเชียร์กันได้ครับที่สพลสมุทรสาครช่วงนี้คงต้องรบกวนท่านรองครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครกันครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปกันครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมายังสนามฟุตบอลครับของสพลสมุทรสาครยูไนเต็ดที่ท่านรองกิติบอกว่าเนี่ยแหละครับสถานที่เป็นสนามเหย้าได้ในอนาคตผมอยู่กับนักฟุตบอลครับเพิ่งขึ้นปีสองคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพน้องนพดลเกิดฤทธิ์และสิทธิพงศ์การัตน์ครับสวัสดีทั้งสองคนเลยครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียกเกมกับปอนคนไหนเกมคนนี้เกมเกมเป็นคนจังหวัด
ครับผม ครับ กาญจนบุรีครับ
อ่ะแล้วมาเรียนสมุทรสาครได้ไง
มีโควต้าเข้ามาเรียนจากโรงเรียนกีฬาครับ
โรงเรียนกีฬาที่ไหน
เทศบาลนครปฐมครับ
อ๋อเป็นนักฟุตบอลมาก่อน
ครับ
ในตำแหน่ง
มิดฟิลด์ครับ
ได้ทุนเรียนฟรีนะ
ครับผม
แล้วก็มีหอพักไหม
มีหอพักครับ
มีหอพักด้วย แล้วก็เล่นให้กับสโมสรสโมสรใครสอนอยู่ตอนนี้โค้ช
เอ็มมานูเอล เอมมาครับ
เขาเป็นคนจะเป็นคนประเทศอะไร
แคเมรูนครับ
โอ้คนแคเมรูนมาสอนแล้วสื่อสารกันไงอะ
พูดไทยได้ครับ
ครับทั้งสองคนคิดว่าสโมสรสพลสมุทรสาครยูไนเต็ดเราเนี่ยมีโอกาสขึ้นดิวิชั่นหนึ่งมีโอกาสขึ้นก้าวขึ้นถึงไทยลีกไหม
มีโอกาสครับ
เพราะอะไร
เพราะช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งครับ
เหมือนเลสเตอร์
ครับผม
มีโอกาสครับที่สโมสรเล็กๆจะก้าวขึ้นสู่ระดับแชมป์ได้เราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยนะครับทั้งปอนและเกมส์นะครับเขาเพิ่งอยู่ปีสองแต่เขามีเงินเดือนแล้วตอนนี้ถูกปะ
ครับ
เล่นลีกต้องมีเงินเดือนแล้วก็ได้เรียนฟรีด้วยและนี่คือลู่ทางเส้นทางของนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงอย่าลืมนะครับสพลสมุทรสาครเราจะไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับที่นี่กันไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมมาอยู่กับนักกีฬาฟุตซอลครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครเขาเป็นนักกีฬาลีกอาชีพครับในสโมสรสมุทรสาครครับรัตพรลุนเหลืองกับอลงกรจันทร์พรสวัสดีครับทั้งสองท่านขออนุญาตเรียกตูนกับโอ๊ต
ครับ
นะครับตูนตูนมาเรียนที่สพลสมุทรสาครได้ไง
ก็ได้ยินว่าเขามีกีฬา
สมุทรสาครคลับมีสโมสรมีลีกอาชีพ
ครับ มี ครับแล้วก็
จบโรงเรียนอะไรมา
จบโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยครับ
เป็นคนสมุทรสาคร
ครับ
แล้วโอ๊ต
เหมือนกันครับ
สมุทรสาคร แล้วพอมาเรียนแล้วเป็นไงหนึ่งปีสร้างชื่อเสียงอะไรให้กับสโมสรสมุทรสาครคลับบ้าง
ก็ได้แชมป์กีฬาสถาบัน
ได้แชมป์สพลเกมเลย
ครับ แล้วก็ไปกีฬามหาลัย
นะครับ กับกีฬาเกม
ได้รองชนะเลิศ
โอ้รองแชมป์เลย
แล้วก็นัก
แล้วก็มีโค้ชโค้ชเก่งๆคือใครบ้างโค้ชของเรา
ผู้ช่วยสมบูรณ์
อืม
มาทำ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับทีมสโมสรสมุทรสาครครับยังไม่มีสนามเป็นของตัวเองนะครับใช่ไหมฮะฝึกซ้อมอยู่บนดาดฟ้านี่ครับที่พาท่านผู้ชมขึ้นมาบนนี้แล้วก็โอ๊ตกับตูนก็เป็นสองคนที่อยู่ในทีมสมุทรสาครครับอยากให้ฝากถึงน้องๆหรือว่าผู้ชมที่อยากจะมาอยู่สโมสรฟุตซอลสมุทรสาครครับหน่อยครับ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนที่มีทักษะ
อือฮึ
ได้เข้ามาคัดตัว และมาฝึกซ้อมกับพวกรุ่นพี่ๆที่มีทักษะครับ
วันนี้เดี๋ยวเราไปชมคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพของสมุทรสาครครับว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมมาอยู่กับหัวหน้าศูนย์กีฬาเพื่อความเป็นเลิศของสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาปัทมรางกูลครับสวัสดีครับ แต่ผมไม่ได้คุยเรื่องกีฬาเป็นเลิศกับท่านวิทยานะครับผมขออนุญาตคุยเรื่องคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพตรงนี้นักเรียนหรือนักศึกษาเขาเรียนไปแล้วจบไปทำอะไรครับ
ครับผม เราเราจะเน้นในเรื่องของการนวดทางการกีฬาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำชื่อเสียงให้กับวิทยาเขตสมุทรสาคร
ครับ
แล้วก็มีศิษย์เก่าของเราหลายคนที่จบ ในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพของสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ทำงานในระดับชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะนักกีฬาที่กำลังได้ไปแข่งขันในตอนนี้ครับผมก็ยังมีนักศึกษาของเราซึ่งเป็นศิษย์เก่าเนี่ย
อื ม โอลิมปิกเกม ไปดูแล
เข้าไปช่วยดูแลให้
สุดยอด
นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่กำลังฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันเพื่อ qualify ไปแข่งขันเนี่ยนะฮะโอลิมปิกเนี่ยก็ยังมีเด็กนักศึกษาเราเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่อยู่
อือฮึ ครับ
นะฮะตอนนี้ที่ประเทศเยอรมันนะฮะ
เพราะฉะนั้นฟังดูแล้วอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
ตรงนี้คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพเราสามารถเข้าไปดูแลหรือยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากน้อยแค่ไหน
คือจริงๆตลาดแรงงานเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเพียงแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมาจากที่ไหนจริงๆสถาบันการพลศึกษาเนี่ยนะครับได้ได้
ครับ อืมอืม
พยายามเห็นคุณค่าในเรื่องของการผลิตนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อตอบสนองความต้องการนะครับผู้สูงอายุและนักกีฬานะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้อยู่เบื้องหลังของนักกีฬาเพื่อความสำเร็จของนักกีฬาโดยทั่วไปนะฮะ
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับผม
ครับและทั้งหมดนี้คือสพล on TV สัปดาห์นี้ครับกับสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครครับกราบขอบพระคุณท่านรองกิติทองทาบนะครับขอบคุณท่านอาจารย์วิทยาเป็นอย่างสูงนะครับและก็ลาท่านผู้ชมไปเลยครับกับสมุทรสาครในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม